สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าทำไมพี่ยกขึ้นสองนิ้วเนี่ยทำไมต้องเปลี่ยนปีกนก
เอ่อลดปัญหาการกินหน้ายางด้านในครับ
เอ่อให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ระยะมันจะได้กว่าเดิมครับ
อ๋อ
ระยะความยาวความใหญ่ความแข็งแรงด้วยครับ
อ่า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 ค่ะพี่ ค่ะค่ะค่ะ
ได้ความแข็งแรงด้วย
อืมอืมแล้วมันลดการกินหน้ายางได้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ่ะแล้วทำไมอันเดิมเนี่ยใช้ไม่ได้เหรอพี่
ใช้ไม่ได้ครับ มันมันสั้นครับ
มันสั้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้ว
มันจะกินหน้ายางด้านในใช้ได้แต่มันกินหน้ายางครับ
อืมถ้าเปลี่ยนก็จะดีมากกว่าโอเคนะคะเพราะว่าเขาทำมาเฉพาะรถยกใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นรถเดิมเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วใส่สปริงเดิมมันมีปัญหาอะไรไหมคะพี่
ไม่มีครับ สามารถใส่ได้ใช้ได้เลย
อืมเพราะว่าตัวสปริงสามารถใช้กับตัวยกสองขึ้นได้เลยเนาะ
ได้ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ยกยกยกสองใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคพี่แบบชำนาญเลยไหมในการเปลี่ยนเนี่ย
ก็พอได้ครับ
<laughs> พี่ต้องมั่นใจที่โอแข็งแรงเออทำได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่
<laughs> ครับ ครับ
สละเวลาให้หน่อยขอบคุณนะไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วนะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูข้างๆกันบ้างนะคะอันนี้ใส่กระจังหน้านะคะเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยนะคะเป็นแบบตัวเหล็กเลยนะคะอันนี้สวยมากเลยนะคะพร้อมกับกันชนหน้ากันชนหน้านะคะเป็นของ
ครับครับสวัสดี
Hummer นะคะตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะคะใส่แล้วมันหนักคุณนุ้ยใส่ไปทำไมหนึ่งเลยได้หล่อนะคะสองเลยนะคะถ้าสมมุติพี่ใส่ชุดเหล็กทั้งคันขนาดนี้นะพี่ไม่มีรถคันไหนกล้าเข้าใกล้พี่เลยนุ้ยบอกเลยนะคะอย่างเช่นฟอร์ดเนี่ยมันคันใหญ่อยู่แล้วนะพี่สังเกตในท้องถนนนะเวลาพี่ขับรถไปเนี่ยมันรู้สึกว่าคันใหญ่มากๆนะคะแต่เห็นในคลิปนุ้ยเนี่ยเหมือนคันเล็กนะคะพี่แต่ว่าจริงๆแล้วมาดูใกล้ๆคันใหญ่มากเลยนะคะแต่แล้วทีนี้นะคะสมมตินะคะสมมติมีอะไรเกิดขึ้นตัวนี้จะโดนก่อนนะคะพี่มันจะไม่เข้าตัวถังเรานะคะตัวเหล็กเนี่ยพี่มันอ่าเขาทดลองมาแล้วนะคะในการดึงอ่าล้างอะไรต่างๆตามมาตรฐานของเขานะคะก็คือป้องกันการแบบ เอ่อคือถ้าอันไหนมาชนพี่อะอันนั้นยุบอะเออพูดง่ายๆนะคะก็คือด้านหน้าก็ใส่นะคะออกแบบสวยงามนะคะสีน้ำเงินตัดสีดำนะคะลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเดิมทีเลยเป็นรถ Wildtrak นะคะราคาเริ่มต้นหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันนะคะสำหรับหกเกียร์นะคะแล้วก็มีสิบเกียร์นะคะเป็นขับสองแล้วก็ขับสี่นะคะด้านล่างของเรานะคะพี่ดูนะตัวนี้เป็นกันกันพวกอ่ากันด้านล่างนะคะทำเป็นสีน้ำเงินได้นะคะพี่คนนี้เขาชอบสีน้ำเงินนะคะทำไมต้องใส่ตัวนี้ล่ะอ่าแล้วตัวเดิมไม่ดีเหรอตัวนี้ยกสูงขึ้นนะคะตัวนี้นะคะป้องกันพวกหญ้าพวกทรายพวกหินที่จะกระเด็นกระดอนเข้าสู่ตัวหม้อน้ำของเรานะคะหนึ่งเลยถามว่ายกสูงเนี่ยมันดียังไงนะคะตอนนี้ฝนตกเลยเมื่อเช้านี้น้ำท่วมนะคะน้ำท่วมถนนนะคะอันนี้ก็ขับได้สบายสบายเลยไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยนะคะแต่งด้านหลังนะคะของเราเลยนะคะ ก็เป็น Hamer ทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้ยกขึ้นสองนะคะ เรามาดูตัวตัวบันไดข้างนะคะ ใช้ของไอรอนนะคะ ซุ้มล้อสีน้ำเงินนะคะ เรามาดูลายแม็กกันบ้างนะคะ แม็กฟอร์ดนะคะแม็กฟอร์ดนะแข็งแรงทนทานนะคะลบเข้าไป ยี่สิบสี่ นะคะลบเข้าไป ยี่สิบสี่ ทำให้ล้อมันยื่นออกมาใช้ยางหน้ายางนะคะ oversize นะคะ สามสิบสอง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะล้อใหญ่เลยยกสูงนะคะ เหมาะกับการยก สอง นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ มีการรับประกันหลังการขายด้วย หนึ่ง ปีเต็มนะคะ พี่ไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้เอ่ออยู่ต่างจังหวัดจะมีอะไรไหมคุณนุ้ยตัวนี้ก็คือรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะคะสำหรับ ลูกเพจนะคะเพจเจ้าหญิง Everest นะคะด้านหลังของเรานะคะก็ใส่บันไดหลังนะคะกันชนหลังนะคะ Hamer นะคะตัวนี้อย่างที่นุ้ยบอกนะคะตัวนี้จะโดนก่อนเพื่อนนะคะก็ไม่มีใคร เออถ้าสมมติว่าเออต้องวัดใจกันหน่อยละเออว่า เออจะกล้าเข้ามาใกล้รถเราหรือเปล่านะคะการกระแทกหลังนะคะการกระแทกหลังใส่เป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะก็ป้องกันรอยขีดข่วนนะคะถ้าสมมติว่าใครเข้าไล่เข้านาบ่อยนะคะกลัวแบบว่าเอ้ยข้างหลังเนี่ยมันโดนหรือเปล่านะคะหนึ่งสวยงามอยู่แล้วน้ำเงินตัดดำนะคะสองป้องกันพวกกระบะหลังได้ด้วยนะคะใส่ตัวหนังสือคำว่า Ranger เข้าไปนะคะเป็น อะคริลิกนะคะสำหรับสีน้ำเงินนะคะห่วงนะคะมิติเลยนะคะห่วงห่วงห่วงตัวนี้นะคะทำสีน้ำเงินด้วยนะคะโดดเด่นนะคะที่ซื้อทั้งหมดก็เพราะตัวห่วงนี้เลยนะคะด้านหลังของเรานะคะเป็นเอ่อ roll bar หลังนะคะตัวนี้หล่ออย่างเดียวไม่ได้นะคะกันกระแทกได้ด้วยนะคะถามว่านุ้ยเพิ่งเข้าใจนะคะทำไมต้องใส่ roll bar หลังอะเออทำไมต้องใส่เหล็กนะคะเออมันมันมีอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติว่ามีเกิดการพลิกคว่ำตัวนี้จะทรงตัวนะคะไม่ให้ตัวนี้มันยุบลงไป ไม่ให้ตัวนี้มันยุบขึ้นไปนะคะแต่ตัวนี้จะทรงตัวแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันไม่ยุบตัวนั่นเองค่ะห้องผู้โดยสารปลอดภัยแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็ด้านบนนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะคุณน้อยเอานี้เอาไว้จับเกาะนะคะหรือว่าใครจะแบบบรรทุกจักรยานเรือหรือสิ่งของต่างๆนะคะไปออฟออฟเขาเรียกว่ากางเต็นท์ออฟโรดหรือว่าขนของได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะโอเคนะคะวันนี้นะคะนุ้ยยินดีมากๆเลยนะคะได้ present นะคะพี่ช่างอยู่พอดีเลยนะคะก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะทัก inbox นุ้ยมาได้เลยนะคะหรือเบอร์โทรนุ้ยนะคะศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปดค่ะเพราะนุ้ยคือหนึ่งในทีมงานฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ